เออถูกขังเหรอเปาเปา โอ้ คอกเป่าเปา
เอาที่ว่ายน้ำมาเปล่า
นี่ฝักขังใครไว้เนี่ยอ้าวลูกชายฉัน
ปีเตอร์ไม่มาใช่ไหม
เข้าไปอยู่ได้แล้วทำไร
มาเร็วหาพี่เบอร์ดี้เรียกน้องสิ น้องอยากมาแต่ว่าน้อง
ดูสิ เออเป่าเปาขา
หาพี่เบอร์ดี้เร็ว นี่เห็นไหม
อืม
หมี
อืม
หมี
เป่าเป่า เป่าทำอะไรอ่ะยิ้มหวานเลยนางแบบ
เรียกน้องสิลูกเรียกน้องเรียกน้อง
เขาเป็นนางแบบตัวน้อยเหรอ เออ
เรียก
อ่ะ
เอาไปเล่นกับน้องไป
สิคะเรียกน้องสิน้องอยากมา
เดี๋ยวไม่ได้ถ่ายเข้าไปบ้าง
ไปสิลูกเข้าไปเสร็จเข้าไปเล่นกับน้อง ไปพี่บัดดี้เข้าไปค่ะนี่ ตรงนี้ก็มีประตูนะลูก
เปิดไฟก่อนเปิดไฟ
ตรงนี้มีประตู
เอ๊ะกระเป๋ากูไปไหนวะ
เป่าเปางงเลยเหรอ
อุ้ยเห็นมะม่วงแล้วน้ำลาย
ปิ้งย่างข้างนอกจะดีกว่านะความจริงกินข้างนอกจะดี
เอ้ย เอ้
เปาเปาค่ะ
ยเอาเข้า เข้าไปเล่นกับน้องค่ะ
อุ้ยมืดจัง
ล่อน้องเล่นบ้าง
ปรับแสงปรับแสงสว่างขึ้น
บายบาย
อืม
อุ้มน้องก็ได้นะ
เปาเปาค่ะ
อุ้ย
เป็นไงคะกลับมาบ้านปะปีก็ สั่งคอกอันใหม่มาไว้ให้เกาะยืนเกาะเดิน เออดีใจสนุกเออเล่นกับพี่บอดี้สนุกสนานอายุย อายุยเอามาไว้บ้านป้าเปิ้ลบ้านตัวเองไม่มีที่แล้ว คอกนี้น่ารักจริงๆเลย เออดูสิดูสิคึกคักนะ
ดีด้วย ล้มก็ไม่เจ็บ
เออใช่ลงไม่เจ็บดีของเกาหลีนะนี้ ป๊าบอ๋อ
ของเกาหลีเหรอ
ใช่ของเกาหลี เย้ยคอกไอแฟมของเกาหลี
คึกคักอืม
คักคึกคัก
เปาเปาจะได้เอ็กซ์ไซส์เล่นเล่นไล่จับกันแล้ว
โอ้ เร็วเร็วคานกันเร็วคานกันเร็วเร็วเร็วพี่บอดี้คานแล้ว เร็วเร็วเดี๋ยวพี่บอดี้มาอีกคนนึงเปิดมีประตูเปิดด้วยนะ
เบอร์ดี้อย่างนี้เรามานอนกันดีไหม เบอร์ดี้เราครอบอย่างนี้มาไว้เรานอนกันดีไหม
นี่
ไม่ต้องนอนเตียง
<laughs> เบอร์ดี้เปิดประตูให้กิฟหน่อยสิ
เอาคุณยายก็สนใจข้อแบบนี้เหรอคะคุณยายเดี๋ยวจะจัดให้จัดให้
เปิดประตูสิ นายอยากได้
สบายดี
สักชุด
เออเปิดประตูได้ด้วยน่ารักอ่ะปิดประตูสิปิดประตูไม่เป่าออกปิดประตูไอ้โย
เด็กก็มันน่านอน ก่อนด้วยลูก
ย
อ่าลงกร
เออน่าร
โอัเค
กโอเคเดี๋ยวถ่ายรูปหน่อย
คราวนี้ไปละไอตัวเล็กเตรียมละ
มันจะลงเอ้ยมันจะลงบ้าง
คลิปคลิปอ่ะคลิปอยู่
ฮะ จะลองบ้างเหรอจะลองบ้างเหรออะไรขนาดนั้น
ลองบ้างนะ
อะไรขนาดนั้น
สักสนใจ อืม
ป๊าป๊าคะ
ดีไหมลูก
เจอ ดีไหมคะ เอ้ยดูยิ้มให้เขาสิ ยิ้มให้เขาสิ ลูกรัก
จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋
เจ๊เอ๋เจ๊เอ๋
อ้าว
เจ๊เอ๋เปา เปาจ๋า เห็นไหมชอบเห็นไหม จี๊ดจี๊ดจี๊ด บ่นอะไร บ่นอะไรไม่รู้ โอ้จ้ะจ้ะจ้ะ
หนูชอบคอกใหม่ค่ะมี
ชอบไหมคะลูก ยืดหยุ่นยืดหยุ่น เปาเปามองมามีหน่อยเปาขา ขี้เหรอ ไม่ใช่ใช่ไหม
ยัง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 
เปาเปาขา
ขี้ไม่เป็นเวลาเวลาเลยนะ
เปาเปาขา เปาเปาดีไหมดีไหม เปาเปา โอ้โหมีความสุข
ถูกขัง
เดี๋ยวก็จะมีสายใหญ่
อยู่ในคอก อยู่ในคอกยิ้มหวานหน่อยยิ้มหวาน
ขวัญ เฮ้ย ดูสิดูสิไม่รู้ตัวเลยนะเนี่ยว่าถูกขังอ่ะ คนเนี้ย
เพราะบ้านเราไม่มีที่ไว้มันก็ไว้นี่
ยิ้มหวานยิ้มหวานอู้อู้ยิ้มหวานยิ้มหวานยิ้มหวาน โอ้โหโอ้โหคานไปเรื่อยๆคานอย่างบ้าคลั่งอู้ อู้ โอ้น่ารักโอเคเดี๋ยวแม่ลงให้เขาก่อน
เบาเบา
แม่จัดการก่อน
เบาเบาๆค่ะ
โอ้มันชอบมากเลยมันมีพี่วันดีไปนั่งกับน้องอยู่ในนั้นได้ก็เกลียดเกิดกิ้งได้
กิ๊กกิ๊ก
อ๋อเกิดกิ้งได้ไป
อืมดีไหม อ่ะพี่พี่พี่บอดี้เข้าไปได้นะคะลูกได้แล้วไปเล่นกับน้อง น้องเหงา โอ้ย ล็อกด้วยล็อกด้วย ล็อกด้วย ดีไหมคะ ถ้าจะชอบนะเนี่ย ดูสิคึกคักคึกคัก อี จ๊ะเอ๋ อาจ๊ะเอ๋ค่ะ ใครวะ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ จ๊ะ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 